โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำขิงมากินกับข้าวนะคะ หนูอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วหนูก็กินกุ้งกับไก่ค่ะ หนูไม่ชอบกินเส้นเลยค่ะ แต่ว่าในไก่มันมีผักมันมีประโยชน์มากเลยค่ะ หนูก็เลยกินค่ะ
ค่ะไหนไหนอันที่หนูกินโชว์หน่อยสิคะหยิบมาโชว์เลย โอ้ อืมอร่อย เดี๋ยวลองดูกล้องหลังนะอ่ะบอกท่านผู้ชมเลย
เนี่ยค่ะ มันเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
กลัวของแม่สิคะ
ของแม่อืม
น่าอร่อยมากเลย
แล้วก็มีไก่ใช่ไหมคะ
แม่ ใช่ค่ะ
น้ำจิ้ม
คุณดูของพ่อสิคะ ดูของพ่อ
อืม เดี๋ยวคุณพ่อดิ ว้าว
<laughs>
ก็มีประมาณ
เหมือนสลัดเลย
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มา
ว้าว <laughs>
มาปิดกล้องค่ะ บอกท่านผู้ชมเลย
ก็ติดตาม ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ